ปิ้งเลย
สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องเฒ่าแม่พาแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถึงสิบ่มีเฒ่าแม่ แต่ว่าช่องเฒ่าแม่พาแซ่บยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ถึงเพิ่นสิบ่อยู่กับเฮาแล้วก็ตาม แต่ว่าเพิ่นยังอยู่ ชื่อเสียงเพิ่นยังอยู่ เพิ่นยังอยู่นำลูกนำเต้าว่าซั่นซะ คุณงามความดีเพิ่นยังอยู่ให้เฮาจดจำตลอดไปเนาะ ยังบ่ได้เปลี่ยนดอกพี่น้องเอ้ย ชื่อช่องก็ดี จักสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนดอกเนาะ หากสิได้เปลี่ยนอยู่ดอก หากจักยามใดว่าซั่นซะ แล้วแต่อารมณ์
สวัสดีพี่น้อง
แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่เวลา อันนี้ซี้นหมูน่
ะ เป็นหยัง
มันบ่ได้ขึ้นราบ่
มันสิขึ้นหยัง ตากแห้งแห้งอันนี้ก็ดี เอาไว้ให้ลูกกิน
ตำหมากถั่วตอนเที่ยงสู่ช่างกิน
ถั่วนี่บ่มีน้ำเนาะ
ถั่วอึด เขาว่าถั่วมันอึด
อึดตลอด
ตำหมากถั่วนี่บ่เนาะ ปิ้งปลา ตัดภาพมาที่ช่างกำลังวัดโครง โครงแผ่นยิปซัมเนาะ วัดราง เขาเอิ้นว่าราง ยังอยากสูงอยู่บ่เนาะ หรือว่าแนวใด
เฮาตำให้ แซ่บบ่แซ่บไม่รู้
แซ่บขนาดเลย แซ่บจวดจ๊าด จ๊าดจวด
กินให้เบิดเด้อ
เดี๋ยวอ่ะ ติดต่อมา แกะข้าว
เออ เสียงไผปะ อีหยังนะ ปิ้งหมูบ่ มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง บัดเฮากินบ่ได้เฉยๆ
ปิ้งปลา แต่เขาว่าคือสิแซ่บดอก ปิ้งปลาก็
มันก็แซ่บไปแล้วแหละ ส้มผัก อยากส้มผัก จักเป็นหยังคืออยาก กินบ่ได้ จริงเฮากินได้อยู่ แต่ว่าย่านเจ็บท้อง ย่านลูกเจ็บท้อง เพิ่นว่ารอให้เดือนใดให้ได้เดือนหนึ่งก่อน จั่งค่อยกิน
ไปกินอยู่ข้างหน้าเป็นยังวะ เนาะ น้ำมันเปิดเพลง
แล้วแต่
อยากเปิดเพลงแล้วบ่แม่นหยังดอก
ส้มผัก
อ้าวเทลงนี่เนาะน้ำมันเนาะ
แล้วแต่
คั้นมื้อคืนว่าซั่น
ส้ม ส้มแล้วนะขอยเบิ่ง
ว่ามีการว่าคั้นมื้อคืนนี่ ก็เบิ่งมันบ่แม่นมื้อคืนแล้ว สีคั้นตาม
มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงเนาะ ช่างก็หิวข้าว เพิ่นสิเมือ บ่ถ้ากินข้าว เพิ่นบ่ได้ถือติบข้าวมาว่าซั่น
พอแล้วนะ
ข้าวพอกินอยู่เฮา
ลงมือโลด
ไปเช่าหาดลัดบ่
ยังไงครับ ตำหมากถั่วก็ตำเอง ตำหมากถั่ว
กินได้แล้วมึง
กินนำบ่ได้นะ
นำ
ของคลำได้ ของคนท้องคลำ คันว่าปลากับปลานี่มันกินบ่ได้ กินได้ปลาค่อ ปลามีเหงื่อ ปลาดุกนาก็สิกินได้แต่ว่าปลาดุกพันธุ์เขาบ่ให้กินพวกหัวเกลือหัวอาหารนะ แต่ว่าไปเทื่อหน้านะมาชวนแหน่สิไปนำ พอได้พื้นเว้านะ มีอยู่แหกันอยู่
บาดมันได้เนาะ บาดบ่ได้
มื้อนั้นเพิ่นบาดนี้ มื้อนั้นเพิ่นไปเพิ่นเนาะ เอาเวียกมาเลยเนาะ
หกมาแล้วว่าบ่น้องนี่
นกมันนก
มีแนวกัดอยู่บ่ ใส่ดังกัดอยู่ มอง
หนาวเลย
อยู่สองคนเนาะ เนาะ
เงียบ ยังบ่ได้ย้ายมาหรอ
ย้ายมา
ย้ายมาแล้ว มาน้ำไปยังย้ายธรรมโนนะ
ธรรมโนยังวันไป เฮ็ดกับใบนงเนี่ยมากิน เท่าใดบ่ ว่า500,000
มาแสนมาเป็น
เสียไปหมดแล้ว
เสียแล้วหรือ บ่
เสียประมาณเพชรเนาะ
มันเป็นนั่นเป็นนี่แหละมันว่ายากนะคนอยู่บนนั้นผู้ปกครองอยู่บนนั้น คือเฮาสิแล่นหาเขาเว้า มันก็ยาก เดี๋ยวสิแล่นเมื่อบ้านก็ยากอีก
มันเป็นนั่นแล้วจังหวะยากมาก สมโนพัฒนา นี่แต่รอบละ
เฮ็ดสำมะโนใหม่
ที่ว่าเขาสิมาเฮ็ดให้เพิ่นว่ามีแผนการอยู่
อืม อืม ปีมาเนาะ
เพราะบ้านว่าเพิ่นมีแผนการอยู่
อืม เงียบทำไมทั้งสองคน
อืม
มีลูกใหญ่นะคะเนี่ย
เงียบจนชินเหรอ
หน่อยหน่อยน้ำมามันก็มันเนาะ
มาแล้วก็มือหมู่นี่
ไม่ได้อยู่ไผอยู่มันนะแท้นี่นะ
เหมือนมันจะเคย
คือไม่เข้ากันนะครับ แล้วก็อยู่แต่กับครอบครัวเรากับลูกกับเมียมัน
อืม
ก็จะคนหลายเนาะ มีเด็กน้อย ครบหมู่นะว่าสถานอยู่นั่นน่ะเก็บเป็นปักเป็นปัก
อืม
ตามอยู่กัน3-4ครอบครัวนะอยู่นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
มันนั่นมันเลี้ยวบ่เหมือนกันสิที่มันนั่นมันยังไงเฮ็ดเพดานใหม่
มันว่า
อืมแต่มันแต่คอยเฮ็ดเพดานใหม่ได้บนโรงสี
มันกาอยู่ มันกาซื่อๆบ่
นะ มันถามเอา
มันไปหาแล้ว
ยังมันยังบ่เรื่องใหม่
อืม มันมีมากมันว่ะ
อืม
มันว่าอยู่
มันไปชี้เขามันเห็น
โอ้ยนี่ก็เฮ็ดยากเป็นฮ้อนซื่อๆเนาะ
อืม น้ำร้อนนะ
จะมายามฮ้อน
อืม
บ่เอาแผ่นกันฮ้อน
นี่บอก
นี่แล้ว
อะไรพวกมันได้ได้สะเนาะ
แผ่นธรรมดา
โอ้ย
กันมันมี กันนั่นแบบ ไฟไหม้กันฮ้อนกันหยังมันมีใยแก้วใส่เทิงโครง นี่ มัน กันห้องน้ำแผ่นกันชื้น แผ่นพื้นสีเขียว
อันนี้มันกันชื้นเลยบ่เนี่ย
อืม
ถือน้ำฝนแล้วยังรู้บอก
ถึงอายฝนมันก็ขึ้นล่างเลย
อืม
แผ่นธรรมดาอยู่ ถือกระมู
อืม แผ่นละ150เนาะ คือนี่ก็ต้นนั่นก็ ฝนสาดกินในรถ สังกะสีไปปก
เป็นนี่เนาะยังเลย มันโล่ง มันกิน
มื้อหลังก็คุยเท่านี้เสือ เอาเว้นเลยนะ เห็นแต่ห้อยเราเทน้ำมัน
เอาไปเลยเนาะ เอามาเป็ดมันบ่
เออ
เอาไปกินอยู่ใช้อยู่
อยู่อู่ แต่ให้คน แซ่บๆมันเยอะ จนมาลงมาพุทธลงมาถม
อืม นะ อันนี้ก็ เด็กน้อยบ้านโนนหัง คนนนมาแต่โนนหัง ลูกยาชุมเด้
คุ้มบ่ล่ะบัดนี้ทำไมเพิ่นบ่
แบบนี้เขาบ่ใหม่ เขาเพราะว่าเขามาอาจารย์เขามาอยู่นี่นะเขามาสอนนี่เขาก็บ่อยากมีเรื่องอะไร
อืม
ก็ได้ของเขาคืนแล้วก็ยาก ไปไถ่ของคืน ที่ว่าเขาจ้างคนติดตามเนี่ยบ่ตายแล้วก็13,000เขา
ไผก็บ่แพงอะไรที่ ว่าที่
170,000
เออ
โอ้เขาอยากได้1,700,000ว่ะขาย170,000หมอนั่นว่า1,700,000โย
หมอผู้ซื้อต่อนะบ่
ไป เออประมาณพรไปบ่ได้โทรมายากยากกว่า พอไปหลังก็ประมาณ พากันมาถาม เจ้าอยากได้เท่าไหร่วะ1,500,000ว่ะ บ่ได้แล้วอ่ะ พอได้แต่170,000จำเจ้าขายชื่อแล้วอ่ะ
อืม
500,000เท่าอ่ะเพิ่นว่า เจ้าสิเอาหรือบ่เอา คันบ่เอาแล้วเขาบ่ให้ว่ะเจ้าสิบ่ได้ว่ะ เอาแต่ติดเอา ว่าสองคำเท่านั้นไหน โย เจ้าหักชื่อของโจรเนาะ มันติดอยู่แล้ว เจ้า
พระเจ้าบ่เอา170,000นะ พระเจ้าความมาติคือว่าไง
เอาละล่าแล้ว เอาตำรวจไปเขาจับไว้ได้ไหว อันนี้ยังอยู่ระหว่างไกลเกลี่ย
มันบ่มักยากเนาะ มันมักยากมักความอย่างว่า
เออ
บ่ยอมมันได้
มาบัดนี้ มันดียังว่าเขาบ่ใหม่ โอ้
บ่ได้กินแต่หึง
ว่าร่อนหลากถ่ายพี่น้องเอ้ย
แนวมันอยู่แล้ว
เฮาตำนะ
พอเฮาสิได้
สิเบิดเสย
เก็บปลาโต๊ะเลย
ก็เรียกว่าสิบ่เบิดตำหมากถั่วเต็มจาน ลา เกลี้ยง
แซ่บนะหมากถั่ว
อำลาพาจากพี่น้องมันเยอะเหยิดยาวเลยเนาะขอบคุณคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ที่ไหนๆก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้อง
เจ้าเข้าไปไว้ตู้เย็นอีกไว้กิน
โอ้เจ้า ไปพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี